อาร์ตพศุตม์ อัปเดต อาการหลังป่วยติดเชื้อจากสภาพอากาศ เผยสภาพร่างกายต้องฟื้นฟูอย่างหนัก กลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งสำหรับอาร์ตพศุตม์บานแย้ม หลังจากป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายวัน ด้วยสาเหตุติดเชื้อจากสภาพอากาศ และแบคทีเรียในอากาศ หลังโหมถ่ายละครอย่างหนัก ซึ่งเจ้าตัวยังได้อัปเดตอาการป่วยอย่างต่อเนื่อง ระหว่างใช้ชีวิตในโรงพยาบาล เมื่อหายป่วยกลับบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รอช้า ถึงเวลาที่หนุ่มอาร์ต เจ้าพ่อแห่งการออกกำลังกาย รีบหันมาฟิตหุ่น เสริมความแข็งแกร่ง ตามสไตล์สายเสพติดการออกกำลังกาย พร้อมถ่ายทำละครอย่างต่อเนื่อง และแชร์ประสบการณ์หลังป่วยอีกด้วย โดยหนุ่มอาร์ตเล่าถึงเหตุการณ์วันที่มีอาการติดเชื้อจากสภาพอากาศว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ผมไปถ่ายละครที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ผมไปออกกองละคร พิศวาสข้ามภพ และเป็นวันที่แดดค่อนข้างร้อน และอบอ้าวพอสมควร บวกกับสภาพวัดที่เก่าฝุ่นจับเยอะ สิ่งเหล่านี้เลยทำให้ผมรู้สึกอึดอัด และมีอาการเหมือนจะไม่สบายตั้งแต่ถ่ายทำแล้วครับ แต่หลังจากถ่ายทำเสร็จ เดินทางกลับบ้าน ผมก็มีอาการจมูกบวมผิดปกติ เหมือนแพ้อะไรสักอย่าง หลังจากที่เจาะเลือดตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติในร่างกายครับ หมอให้ผมกินยาฆ่าเชื้อ กับยาแก้แพ้ แล้วนอนพักฟื้นเป็นเวลาสองวัน ตอนนี้ก็กลับมาดูแลสุขภาพต่อที่บ้านครับ ซึ่งสถานที่นี้บอกเลยว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยมีโอกาสได้ไปที่นั่นมาแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเพราะที่อากาศร้อนจนเกินไป เลยอยากฝากให้ทุกคนระมัดระวังตัวดูแลสุขภาพร่างกายกันนะครับ แข็งแรงไว้ดีที่สุด ผมช่วงพักฟื้นเป็นอะไรที่ทรมานมากๆ ส่วนอาการบวมต่างๆลดลงตามลำดับแล้วครับ คาดว่าจะดีขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน